ครับ สวัสดีครับ ผม JiNN นะครับ แล้วก็พอดีมีคำถามกวนส้นตีนครับ จากรุ่นน้องผมเข้ามาในรับบีฟพอดี ซึ่งผมก็เห็นแล้วผมก็เลยเลือกมาพูดก็คือเขาถามว่า พี่ JiNN ครับ ผมจะทำ YouTube ของตัวเองเนี่ย ผมต้องซื้อกล้อง Cinema มาทำเลยไหมครับ ไม่ใช่ครับ นี่กล้อง Cinema ตัวแรกของผมครับ โอเค ก็สำหรับใครที่ไม่รู้นะครับ JiNN DHR เปิดมาได้ ห้า ปีแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ตอนนั้นนะผมเอาตังค์แสนสุดท้าย ผมจ่ายเชี่ยนี้ทั้งหมดแล้วผมเหลือตังค์แค่ ห้าพัน บาทในตัว ตอนนั้นนะทั้งทั้งตัวไม่มีตังค์เก็บไม่มีตังค์อะไรด้วย ผมอยากรู้ว่ากล้อง Cinema มันมันดีขนาดไหน เพราะปกติเราเป็น colorist ไง เราไม่ได้นึกออกป่ะเราเราเราไม่ใช่คนถ่ายเราไม่ใช่ ดี พี อะไรเงี้ย พอเราทำ YouTube เราก็เลยแบบ เออ งั้นเราก็ซื้อนี่เลย กล้อง Cinema <laughs> มี เอส ดี ไอ ด้วย เราก็ซื้อกล้อง Cinema มา มาถ่าย YouTube เมืองไทย พร้อมเลนส์ Cinema ไปเอามาจากพี่ป้อมซินิทอยซึ่งเลนส์นั้นถ่ายเจสันสแตทแฮมไปแล้วนะครับ หนังเรื่องอะไรก็ไม่รู้แล้วก็Fast and Furious ภาคแปดอะเพราะว่าที่จริงเราไม่ต้องครับไม่ไม่ไม่จำเป็น จริงๆแล้วอยากทำ YouTube อะเราใช้โทรศัพท์ก็ได้ เราใช้อะไรก็ได้คือคือทุกวันเนี่ยครับเราต้องยอมรับแล้วว่า quality เป็นหนึ่งในสิ่งที่สำคัญ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่คนไทยชอบเสพเนี่ยอาจจะไม่ใช่ quality อาจจะเป็นเรื่องของคอนเทนต์มากกว่า เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูด้วยว่าเอ่ออย่างช่องของเราอ่ะต้องการเน้นคอนเทนต์ไหมหรือว่าต้องการเน้นตัว quality อย่างช่องช่องผมเนี่ย ผมอาจจะต้องเน้นคุณภาพด้วยเพราะผมก็สอนเรื่องกล้องเนาะผมก็ถ่ายเพราะงั้นผมก็ต้องใช้กล้องดีๆในการนึกออกปะอ่าตอนนั้นก็เป็นโซนี่อะไรเงี้ยผมก็ต้องใช้กล้องดีๆในการทำให้ช่องมันสวยเพื่อให้ทุกคนเชื่อใจได้ว่าเอ้ยพี่เขาถ่ายสวยเขาก็ต้องสอนเราใช้กล้องหรือถ่ายสวยได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าสมมุติผมทำ let's say ผมเข้าไปกินอาหารป่าอะไรเงี้ยผมก็คงไม่ได้แบกกล้อง Cinema ไปอะไรเงี้ยเพราะงั้น ไม่ว่าคุณจะใช้กล้องอะไรก็ตามทำ YouTube เนี่ยครับคุณสามารถทำได้ครับ ไม่จำเป็นต้องซื้ออย่างผม แต่ผมแค่บ้าบอจนรุ่นน้องเขาอยากแซวเฉยๆก็เลยเอาไอ้ตัวนี้แหละนี่แหละกล้อง Cinema ตัวเนี้ยมาถ่าย YouTube นะครับ ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังใช้ถ่ายบ้างเป็นบางโอกาส แต่ว่าผมก็เริ่มไปที่ตัวอื่นแล้ว เพราะทุกวันนี้อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือกล้อง Cinema เนี่ยราคาเขาถูกลงครับ เราดูอย่างเช่นกล้องเอ่อ Sony เอฟ เอ็กซ์ สามสิบ ก็ได้ Sony เอฟ เอ็กซ์ สาม หรือว่า Canon ซี เจ็ดสิบ อะไรเงี้ยคือเราสามารถแตะกล้อง Cinema ได้ง่ายขึ้นเพราะงั้นมันก็มีสิทธิ์มากที่นึกออกปะที่ ผมหรือว่าทุกๆคนที่กำลังอยากเริ่มถ่าย YouTube แล้วอาจจะซื้อกล้อง Cinema มาถ่ายก็ได้ อย่างเช่น เอฟ เอ็กซ์ สามสิบ หรือ เอฟ เอ็กซ์ สาม อะไรเงี้ยก็สามารถทำงานได้เหมือนกันครับ หรือว่าคุณจะใช้แบบพวก เอ หกพันเจ็ด A ซี วี วัน อะไรเงี้ยหรือใช้ยี่ห้ออื่น Pana Fuji Canon ก็สามารถทำได้เหมือนกันครับ สุดท้ายแล้วก็อยู่ที่ว่าเอ่อเรา เข้าใจกล้องแค่ไหนอ๋อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งด้วยก็คือเรื่องของ ไฟครับ ไม่ว่าคุณจะใช้อะไรก็ตาม ถ้าคุณมีไฟที่ดีอ่าถ้าคุณมีไฟที่ดีกล้อง iPhone ก็สวยได้ครับ เพราะฉะนั้นนอกจากซื้อกล้องซื้อเลนส์แล้วเนี่ย อย่าลืมที่จะซื้อไฟดีๆ ให้กับกล้องตัวเองด้วยนะครับ ก็ประมาณนั้นแหละครับ งั้นถ้าใครมีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้นะครับ หรือไปถามผมที่เพจ JinnDHR นะครับ งั้นเดี๋ยวเราเจอกันใน อี พี หน้านะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายเย้ แบกบ่าด้วย